ตีตรองอะไร แต่ว่าในความไม่มีพิธีตรองเนี่ยก็มีระเบียบคือท่านไม่รับ ของจากมืออย่างเงี้ย คือบางทีเราเราพี่ลืมไปไงท่านให้หนังสือตอนขากลับ ก็จะยื่นมือรับท่านบอกรับไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องมาวางไว้ให้เป็นเรียบคือต้องมีพานมารองอีกที พระจะใส่มือไม่ได้ คือจะเห็นว่าท่านค่อนข้างมีวินัยของสงฆ์ค่อนข้างจะเคร่ง แต่หน้าท่านจะยิ้มจะใจดีจะเมตตาค่ะ
เพื่อนก็บอกว่ารู้ไหมว่าท่านใช้รถนิสสันเก่าๆที่มีโยมมาถวาย แล้วเมื่อวานน่ะรถก็ดันสตาร์ทไม่ติดด้วย ก็คือรู้จักตรงนี้ว่าเฮ้ยจริงเหรอบอกว่าจริง
คำสอนที่ลูกศิษย์จำขึ้นใจ คืออยู่ให้เขาเบาใจ ยามจากไปให้เขาอาลัยถึง ไม่ใช่ อยู่ให้เขาหนักใจ จากไปให้เขาไล่ส่ง อย่าทำเป็นตากระทู้หูกระทะ เปรียบถึงหูกระทะที่มีหูแต่ไม่ได้ยิน ส่วนตากระทู้คือต้นไม้มีตาเป็นปุ่มๆแต่มองไม่เห็น จงตาดูหูฟัง นำแบบอย่างที่ดีงามมาปฏิบัติ หรือคำสอนที่ว่าเขาสอนก็ฟัง เขาทำก็ดู เรียนรู้แล้วปฏิบัติ ลงท้ายกลายเป็นสัตบุรุษ แต่ถ้าเขาสอนก็ไม่จำ เขาทำก็ไม่ดู เรียนรู้ก็ไม่ปฏิบัติ ลงท้ายกลายเป็นควาย ส่วนบทบาทของความเป็นพระอาจารย์สมัยที่สอนมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ด้านกฎหมายพระและพระธรรมวินัย
เรามาพอเรามาดูพิจารณาดู
นับว่าเป็นครูที่เก่งมากยังหาใครเทียบไม่ได้ จะสอนให้วิเคราะห์ไม่ได้สอนให้จำ
ธรรมวิจยะ
พระเณรที่เรียนกับพระองค์จะต้องแตกฉานทุกรูป
อาตมาอาตมา ได้ฟังคำของท่านอาจารย์ใหญ่ฝั้นอาจารโรตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าหาท่าน มากราบท่าน